สวัสดีครับ ร้ายสาระนะฮะ ร้ายสาระ นะฮะ ร้ายนะไม่ใช่ไร้ <laughs> จะแปลว่าไร้ก็ได้นะครับจะแปลว่าร้ายก็ได้มีสาระร้ายๆแบบนี้ก็ได้หรือแบบ สาระแบบไร้ไร้สาระไม่มีสาระก็ได้นะครับก็ถือว่าดูเล่นๆไปดูเล่นๆเพลินๆนะครับไม่ต้องจริงจังอะไรมากมาย นะครับเกี่ยวกับวัตถุมงคลเนาะนะครับอ้าวโอเคนะครับวันนี้นะฮะมาชมนะครับวัด เหรียญหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เอ๊ะเล็บก็ยังไม่ได้ตัดลืม <laughs> ลืมตัดเล็บอีกแล้วอ่ะโอเคนะครับดูพระเนาะไม่ต้องดูเล็บเดี๋ยวจะพยายามซ่อนเล็บไว้นี่เราคือเสือซ่อนเล็บ <laughs> อ่ะนะครับ เหรียญนะครับหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับเหรียญนี้นะฮะเขาก็เป็นรูปหลวงปู่บุญเต็มองค์นะครับด้านหลังก็เป็นเขาเรียกยันห้ายันดาวหรือยันจินดามณีแล้วแต่จะเรียก นะครับ คือเขาเรียกยันอะไรกันแน่ยันห้าที่แน่ยันห้านะครับยันดาวแล้วก็ เป็นยันจินดามณีนะครับเพราะว่า จะขึ้นชื่อในเรื่องของ เนาะเป็นเขาเรียกเป็นสายวัดกลางบางแก้วจะขึ้นชื่อในเรื่องของผงยาวาสนาจินดามณีนะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นยันจินดามณีไหมถ้าจำไม่ผิด <laughs> ถ้าจำผิดขออภัยนะฮะโอเคนะครับก็เป็นยันเหมือนกับหลวงปู่ทิมนั่นแหละนะครับ นะครับด้านหลังระบุแค่ว่าวัดกลางบางแก้วไม่ได้ระบุวาระในการสร้างนะไม่ได้ระบุ ปีพ.ศ.นะครับแต่เหรียญเนี้ยนะฮะเขาก็ลงข้อมูลไว้เป็นเหรียญจัดสร้างปี 2519 นะครับไม่ทันหลวงปู่บุญนะครับ เป็นเหรียญที่ไม่ได้ทันหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเป็นเหรียญที่สร้างย้อนยุคขึ้นมานะครับเหรียญที่สร้างแต่ว่าสร้างโดยศิษย์ที่สืบทอด พุทธาคมต่อจากหลวงปู่บุญมานั่นคือหลวงปู่เพิ่มนะครับหลวงปู่เพิ่ม เขาเรียกอะไรปลุกเสกแต่ผู้จัดสร้างเป็นพระประหลัดใบ พระประหลัดใบ พระประหลัดใบหรือพระอะไรนี่แหละอะไรเนี่ยพระประหลัดเป็นพระอีกรูปนึงอ่ะผมจำไม่ได้พระประหลัดใบ วีละอะไรเนี่ยจำไม่ค่อยได้นะโอเคเนาะเอาง่ายๆกันแล้วเราพูดกันง่ายๆก็คือไม่ทัน หลวงปู่บุญแล้วก็หลวงปู่เพิ่มปลุกเสกนะฮะทำแจกในเรียกสร้างแจกเนื่องในวโรกาสที่ ฉลองวันเกิดท่านนั่นแหละนะครับก็คือ แซยิด นะครับก็คือฉลองอายุครบ91 ปี91 พรรษาหรือ91 ปีนี่แหละ91 ปีนะครับของหลวงปู่เพิ่มปลุกเสกนะครับผม ก็ ราคานี่สมัยก่อนเขาว่าขึ้นหลักพันกลางนะ เช่าหากันอยู่ 3-4 พัน นะครับแต่ทุกวันนี้ราคาลงเยอะนะครับลงเยอะน่าจะอยู่ที่1,000บวกลบมั้งหรือยังไงผมก็ไม่ทราบเนาะ เพราะว่า เขาเรียกราคาพระมีขึ้นมีลงนะครับแต่ที่แน่ก็อยู่ราคาราวๆหลักพันนั่นแหละนะครับไม่เกินพันกลางนะครับผม นะครับก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมเพราะว่าสายวัดกลางบางแก้วเนี่ยนะฮะก็นิยมกันอยู่แล้วนะครับเขาบอกว่าประสบการณ์เนี่ยทางพระวัตถุมงคลสายวัดกลางบางแก้วประสบการณ์ออกไปทางอำนวยโชคลาภ อำนวยโชคลาภเพราะว่ามีการสืบทอดการสร้าง ผงวาสนาจินดามณีเนี่ยนะฮะสืบทอดกันมาเรื่อยๆตั้งแต่ยุคหลวงปู่บุญแล้วก็มาจนถึงปัจจุบันนี่แหละ นะครับแล้วก็การสืบทอดสายพุทธาคมเนี่ยก็ออกนี่แหละก็ทาง หนุนดวงนี่แหละมนจินดามณีนี่แหละที่เราเรียกกันเนี่ยนะมนจินดามณีนี่แหละนะครับ ก็ขึ้นชื่อนะครับในเรื่องของค้าขายอำนวยโชคลาภประมาณนั้นนะครับผม ขึ้นชื่อนะครับที่ดังๆที่ราคาแพงๆก็เป็นเหรียญเจ้าสัวใช่ไหมฮะเหรียญเจ้าสัววัดกลางบางแก้วก็จะแพงเพราะว่า เขาบอกมีประสบการณ์แล้วคนเขานิยมกันนะครับโดยเฉพาะคนจีนเขานิยมนะครับอ่ะโอเคนะครับ เหรียญนะครับ ใครที่ดูเป็นนะฮะจับปุ๊บดูปั๊บจับปุ๊บดูปั๊บก็รู้แล้วว่าเหรียญนี้นะฮะเหรียญนี้เนี่ยเก๊นะฮะเก๊ห่างอาจจะไม่ได้ห่างมากก็ถือว่าเก๊เกิน 50% เก๊เกิน 50% อยู่นะครับเพราะว่าการเขาเรียกไม่ได้เบลอไม่ได้เบี้ยวอะไรเยอะแยะนะครับแต่ว่าเป็นเหรียญที่ ทำได้เขาเรียกนะถ้าคนไม่รู้ก็ ต้องได้หลงทางกันบ้างนะครับเหรียญนี้นะฮะอันดับแรกเขาบอกดูที่หน้าหลวงพ่อนะครับ ถ้าเราเคยดูเห็นมีจริงๆมันไม่มีเหรียญแท้มาเปรียบเทียบนะครับหน้าหลวงพ่อนะครับนี่หน้าหลวงพ่อถ้าเหรียญแท้ก็จะเป็นอีกแบบนึงหน้าหลวงพ่อก็จะ เขาเรียกนะมีความคมแล้วก็น่าจะเป็นอีกแบบนึงน่าจะไม่ได้ <laughs> เบลอๆอย่างนี้นะฮะน่าจะไม่เป็นอย่างนี้นะฮะนี่เห็นไหมฮะนะครับ เห็นไหมฮะ เหรียญก็จะคมกว่านี้นะครับเหรียญก็จะคมกว่านี้นะครับอันนี้เป็นเหรียญที่ถอดพิมพ์มานะครับลักษณะ เหรียญเนี่ยนะครับจับดูพลิกดูเนี่ยผิวเหรียญไม่ตึงนะครับย่นๆหน่อยเพราะว่าจะเกิดจากการ เขาเรียกอะไรนะ ถอดพิมพ์จากซิลิโคนนะครับถอดพิมพ์จากซิลิโคนนะครับนี่เหรียญก็จะบวมๆหน่อยนะครับนี่แบบนี้ก็คือเก๊แบบห่างเลยนะเก๊ปฐมถ้าเก๊อนุบาลจะแบบเย็นๆกว่านี้อันนี้เก๊ปฐมจะมีเก๊มัธยมเก๊ปริญญา <laughs> เก๊ด็อกเตอร์มีแบบการทำเก๊ทุกวันนี้ไม่ธรรมดานะครับผม อ่ะนะครับแล้วก็ สิ่งที่เขาดูนะครับเขาก็จะดูพวกตำหนิต่างๆส่วนตำหนิต่างๆเนี่ยในเหรียญ เก๊เนี่ยที่เห็นในคลิปเนี่ยมันไม่มีนะครับแต่ถ้าตำหนิเนี่ยต้องไปดูเหรียญแท้แต่รู้แต่ว่ามันจะมีรอยขีดตามยันอ่ะ ก็คือเส้นแตก เส้นแตกตามตัวอักษรอ่ะเวลาเราดูพวกประเภทเหรียญเนี่ยหนึ่งก็คือเส้นขนแมว เส้นขนแมวเส้นผดพวกเป็นผดเป็นขนแมวเป็น เส้นแตกจากตัวอักษรอะไรประมาณนั้นอ่ะแต่อันนี้มันไม่มีนะฮะไม่มีมันก็อาจจะขึ้นอยู่กับตัวที่เขาอันนั้นแหละ ที่ตัวอักษรมันมีนะฮะอันนี้ไม่มีแต่ข้างนี้ ด้านหน้าเนาะนะครับด้านหลังนี่ เขาบอกเนี่ยมันจะมีเส้นขีดเนี่ยอย่างตัวคำว่าเนี่ยยันตรงเนี้ยอ่านว่าโมไหม เนี่ยชึกตรงเนี้ยมันจะมีเส้น แตกด้านในชึกอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้มันไม่มีนะครับนี่ ไม่มีนะครับแล้วก็ขอบเนี่ยเห็นไหม เหรียญแท้ขอบจะตั้งเหรียญแท้ขอบจะตั้งอันนี้ไม่ได้ขอบตั้งนะเป็นแบบบางๆขอบเนี่ยไม่ได้ตั้ง ขอบจะบางๆนะครับไม่ได้เขาเรียกไม่ได้ตั้งเห็นไหมฮะ นี่ถ้าเหรียญแท้ขอบมันจะสูงจะตั้งกว่านี้นะครับ แล้วก็จะมีรอยเส้นอยู่ใต้ขอบ รอยเนื้อเกินหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงเนี้ย อันนี้ไม่มีนะครับนี่ไม่มีนะครับนี่ ดูยากหน่อยเนาะเพราะไม่มีเหรียญแท้มาเปรียบเทียบให้นะครับแล้วก็ ตัวกอไก่เขาบอกดูกอไก่เนี่ยนะครับตัวกอไก่มันจะมีเส้นขีดเส้นแตกอ่ะ เส้นแตกเล็กๆอ่ะขีดขวางไปอย่างเงี้ยขีดขวางไปอย่างเงี้ยข้างในตัวกอไก่อ่ะนะฮะถ้าของแท้นะนี่ของเก๊นี่ไม่มีเห็นไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมดนี่กัดกันจัง เราอยู่ไหนมดก็ตามไปเรื่อยเลยนะฮะ อ่ะ นะครับนี่เห็นไหมฮะเส้นแตกตามตัวอักษรไม่มีโดยเฉพาะกอไก่มันจะมีเส้นขีดในกลางตัวกอไก่อ่ะไม่มีนะครับนี่เห็นไหมฮะก็เป็นเขาเรียกเป็นถอดพิมพ์ออกมาแล้วตำหนิต่างๆตำหนิเบาะ ตำหนิพิมพ์เนี่ยมันไม่มีอะไรมันก็เป็นเก๊นั่นแหละ นะครับส่วนขอบเนี่ยเขาบอกไหล่ขวาหลวงพ่อนะครับมันจะมีรอยตัดอยู่นะครับจะมีรอยตัดเป็นรอยตัดตัวตัดอยู่อันนี้มัน ไม่มี นะครับนี่ตำหนิของแท้ก็จะประมาณนั้นแต่อันนี้ของปลอมมันไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะครับดูแต่ว่าเป็นรูปหลวงพ่อเฉยๆ หน้าก็ไม่เหมือนนะครับนี่หน้าไม่เหมือนเลยนะครับ ความคมก็ไม่มีนะครับเป็นการถอดพิมพ์ซิลิโคนนะครับน่าจะบวมๆเบอร์ๆหน่อย นะฮะบวมๆเบอร์ๆหน่อยของแท้มันก็จะคมของแท้ก็จะคมกว่านี้นะฮะนี่ลักษณะเหรียญเก๊ นะครับเป็นเก๊เจอได้ทั่วไปนะครับเนื้อพระมีราคาแต่ราคาก็ไม่ได้สูงมากราคาหลักพันแต่เผลอๆในช่วงที่ ราคาขึ้นเนี่ยนะก็เผลอๆก็ขึ้นไปพันกลาง 3-4 พันก็ขึ้นไปได้ นะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับก็ เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่เขาเรียกอะไรนะ ทันเขาเรียกทันหลวงปู่เพิ่มเสกเขาบอกทันหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วเนี่ยที่เป็นศิษย์ สืบทอดมาจากหลวงปู่บุญเนี่ยลำดับต่อมาจากหลวงปู่บุญเนี่ยทันหลวงปู่เพิ่มเสกอยู่ นะครับจำนวนสร้างรวมๆแล้วเนี่ยมีอยู่3พิมพ์นะ พิมพ์หลวงปู่เพิ่มพิมพ์หลวงปู่บุญครึ่งองค์แล้วก็พิมพ์หลวงปู่บุญเต็มองค์แบบนี้นะครับมีอยู่3พิมพ์ หลักๆนะครับจำนวนการสร้างก็ ราวๆ 9,000 เหรียญนะครับจำนวนการสร้างราวๆ 9,000 เหรียญตามข้อมูลว่าอย่างนั้นแต่ประเภทกี่เนื้อกี่พิมพ์ผมไม่ ได้ไป เจาะศึกษาเยอะนะครับเอาแบบง่ายๆเนาะคร่าวๆกันแล้วกันเนาะนะครับผม ส่วน ส่วนเขาเรียกนะ พุทธคุณนะครับเขาก็นั่นแหละฮะสายวัดกลางบางแก้ว ก็ออกไปทาง อำนวยโชคลาภค้าขายนั่นแหละนะครับผมเพราะมียัน มนจินดามณีนะครับมนจินดามณีวาสนาจินดามณีหนุนดวงพูดง่ายๆหนุนดวง ไม่ให้ชีวิตตกต่ำอับจนประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญเก๊นะครับที่ พบได้ตาม สนามทั่วไป นะครับพบได้ตาม สนามพระทั่วไปนะครับการเช่าหาก็ต้องพิจารณาดีๆนะครับบางคนที่เป็นแล้วก็ดูปุ๊บรู้ปั๊บเนาะนะอันนี้ไม่ใช่ว่าผมไม่รู้ว่าปลอมนะ <laughs> ผมก็รู้ว่าเก๊นั่นแหละแต่ว่าเช่ามาทำคลิปเพื่อให้ดูว่าเก๊แบบไหนแค่นั้นเองแบบนี้เก๊ แบบไหนเลี้ยนให้ดูว่าของเก๊ลงแต่ของแท้ของแท้คนลงเยอะแล้วเอาของเก๊มาลงให้ดูบ้าง ช่องอื่นเขาก็ลงพระแท้กันเยอะแล้วนะครับผมก็เอาพระเก๊มาลงนี่แหละ <laughs> หนึ่งคือประหยัดงบไงหนึ่งประหยัดงบด้วยซื้อมา 20-30 บาทเนี่ย หนึ่งประหยัดงบด้วยสองก็ เขาเรียกอะไร ก็จะได้รู้ด้วยว่าเก๊มันก็เป็นแบบนี้นะส่วนแท้ก็ไปดูในก็ไปเสิร์ชดูเขาก็จะลงพระแท้ให้ดูอยู่นะครับ ก็ดูสลับกันไปกับช่องอื่นเซียนอื่นเขาลงพระแท้กันเยอะอยู่ผมก็ลงพระเก๊ไปทำอะไรไม่เหมือนเขาไง คนอื่นเขาลงพระแท้ผมเอาพระเก๊มาลง <laughs> สวนทางชาวบ้านเขาเฉยเลย นะฮะก็ ไม่ได้เช่ามาองค์เดียวนะเช่ามาหลายองค์อยู่นะครับอันนี้ก็ สมเด็จ สมเด็จเนื้อไม่รู้ว่า ยุคไหนแต่ว่าเป็นเนื้อหาก็ดู ดูเก่าไหม ดูไม่ค่อยเก่าเนาะแต่ก็ เช่ามาอย่างนั้นแหละนะครับสมเด็จเสร็จทุกลายเช่าสมเด็จมาเสร็จตลอดเลย นะครับเช่าพระสมเด็จมาเสร็จตลอดเลยนะครับนี่ แบบนี้ก็เป็นสมเด็จที่พิมพ์แปลกๆเนื้อหาเก่าๆพิมพ์แปลกๆนะครับ แต่หาที่ไม่ได้ ก็เช่ามา นี่ดูก่อนนี่เนื้อนี่ เห็นไหมฮะ เห็นไหมชึกนี่ เนื้อหาเป็นไหมฮะเก่าอยู่นะ นี่ เก่าอยู่แต่หาที่ยังไม่เจอ หาที่ยังไม่เจอนะครับนี่ก็เช่ามานะครับ ก็เอาไว้ค่อยมาเล่ากันทีหลังเนาะสำหรับรายการร้ายสาระก็ชมพระเก่านะครับพระใหม่สลับกันไปแท้ไม่แท้ก็ชมสลับกันไป นะครับแท้ก็ดูไปอีกทางไม่แท้เราก็มาพูดคุยมาดูกันไปอีกทางเพื่อให้ก็เลยกนะดูไว้เป็น นิดๆหน่อยๆเพราะเรียกภาษาอีสานพ่อเป็นกระใสเบิ้งพ่อเป็นกระใส <laughs> ไม่ต้องไป ซีเรียสอะไรมากนะครับผมก็โอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ